คือตอนแรกเลยมองว่าเราเข้ามาเราต้อง perfect เราต้องเรียนเก่ง เราต้องเต้นเก่งร้องดีนู่นนี่งั้น แต่หนูรู้สึกว่าการตาม บี เอ็น เค ให้สนุกคือการพัฒนาไปเรื่อยดูคนที่พัฒนาไปเรื่อยๆรู้สึกว่าทุกคนไม่มีไม่มีคนที่หยุดพัฒนาเลยนะสวัสดีค่ะ วีวิริยาจารย์ค่ะ วี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ มีทั้งความอดทน เพราะว่าเราต้องเจอกับอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งคอมเมนต์หลายๆอย่าง แล้วก็ใจเย็น <laughs> ต้องใจเย็น พัฒนาตัวเองค่ะ อันนี้จำเป็นมากๆ ความเป็นตัวของตัวเอง เอาจริงคนนอกชอบมองว่า บี เอ็น เค นี่จะเป็นแบบว่าห้องแอปเบล เอ้ยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง ก็คือต้องมาเจอหนู จะรู้ว่าไม่มีความงุ้งงิ้งเลย หนูเข้าวงมา หนูมั่นใจว่าหนูแบบเป็นคนที่เข้ามาด้วยความเป็นตัวของตัวเองสูงมากมันจะมีช่วงที่แบบถึงกับเป็นซึมเศร้าเลยนะ แบบว่าทั้งปัญหาครอบครัวไม่พอ แล้วต้องเจอปัญหาในวง แล้วต้องเจอการแข่งขัน ทำไมเราทำ เราพยายามแล้วมันไม่ได้อะไรสักทีอะไรเงี้ย มันหลายอย่างจนทำให้แบบมันหลายคนก็ท้ออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนเขาก็ต้องแบบหาคนคุยหรือว่าคือทางที่ทางบริษัทก็จะมีแบบว่าจัดจิตแพทย์มาให้คุยแบบว่าเออแบบมีอะไรเล่าไหมอะไรเงี้ย อืม มันก็ต้องค่อยๆระบายแต่ว่ามันไม่สวยงามอะ มันไม่สวยงามจริงๆอะคือสำหรับเหตุการณ์นั้นนะคะ <laughs> หนูก็ขอโทษค่ะ แต่ว่าเป็นการขอโทษที่รู้สึกว่าตัวเองผิดจริงๆ แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองผิด แล้วก็แบบไม่ได้เถียงอะไร แล้วก็ขอโทษ แล้วก็ไลฟ์ขอโทษอะไรต่างๆนานา หลังจากออกจากตู้ปลาก็คือแฟนคลับบอกว่าไปขอโทษแฟนคลับพี่ติ๊กด้วยนะ หนูก็แบบว่า ฮะ อะไรเหรอคะ อะไรยังไม่รู้อะไร ลงไปสักพักหนึ่ง ร้องไห้เลย แบบว่าแบบน่ากลัวมากอ่ะ หนูไม่อยากกลับไปเจอจุดนั้นแล้วอ่ะ เราต้องมาอ่าน พี่เป็นพันคอมเมนต์อะ ทวิตเตอร์ที่แบบปกติหนูอ่านเจอแต่กำลังใจอ่ะ <gasps> มันเขาแบบไม่รู้จะพูดยังไง คือแบบทรมานจิตใจมากตอนนั้น คืออ่านเลิกร้องกันนะ อ่าน อ่ะร้องใหม่ เลิกร้อง อ่านร้องใหม่ มีแบบใหม่ๆเต็มไปหมดเลยอะ ไม่รู้ว่าทำไมเขาแค้นอะไรหนูขนาดนั้น คือแบบหนูก็ขอโทษแล้ว อ่ะยอมรับผิดแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองแบบก็ขอบคุณที่แบบได้เจอสถานการณ์นั้น ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าแนะนำมา มันทำให้เราแบบว่าปรับตัวใหม่อะไรเงี้ย ทำตัวให้แบบให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้อะไรเงี้ย มีอันแรกเลยที่เครียดมากคือ การเล่นกับรุ่นใหญ่ ดารารุ่นใหญ่อย่างพี่อ้อมพิยดา กลัวมันเป็นคิวสองที่ได้ไปถ่ายก็เป็นซีนแรกที่ได้ถ่ายกับพี่อ้อม ก็แบบว่า กลัวว่าแบบว่าเราเล่นไม่ได้จำบทไม่ได้ทำให้เขาต้องเสียเวลาเล่นหลาย take อะไรเงี้ยหนังเรื่อง Mother Gamer นะคะก็ก็อยากเชิญทุกคนมาดูนะคะ เพราะว่าเป็นหนังที่ เรื่องแรกเกี่ยวกับเกมที่ ในประเทศไทยแล้วกันอะที่แบบเรายังไม่เคยเห็นแบบว่าอย่างประเทศอื่นเราก็เคยเห็นนิดนึงผ่านๆตา แต่ว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเกม แต่ว่ามีเกมเป็นแกนนำเรื่อง แต่ว่ามีเรื่องครอบครัวด้วย ซึ่งเป็นปัญหาของวัยรุ่นไทยส่วนใหญ่สมัยนี้ที่แบบว่าพ่อแม่ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องเล่นเกม สะท้อนมุมมองหลาย ๆ อย่างมากทั้งเรื่องเล่นเกม เรื่องปัญหาในครอบครัว เรื่องมีเรื่อง puppy love นิดนึง ให้แบบคนแบบกระชุ่มกระชวยใจ สามารถหยุดงานได้เดือนละหนึ่งอาทิตย์โอ้จนจนแล้วไม่ทำงานแล้วเนี่ยไม่ใช่แบบหยุดไปเที่ยวแล้วงานโผล่มา <laughs> สามารถหยุดไปเที่ยวได้แล้วแหละแต่ว่าปกติแบบว่าไม่ค่อยได้หยุดสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย ขอหยุดยากเพราะว่ามันมีซ้อมเต้นเลยเราต้องซ้อมเต้นอะไรเงี้ย สูงสุดสักวันหนึ่งก็คงอยากเป็น center สักเพลงหนึ่งค่ะเอาจริงมันเป็นความฝันที่ทุกคนมีแน่ๆในวงอะเป็น center ที่มีความเป็นตัวของตัวเอง อย่างที่หนูบอกหนูไม่อยากเสียมันไปมากๆ ความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความสุข ที่ทำในสิ่งสิ่งนั้น จริงแค่สามอย่างนี้ แล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง